สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้น้องออเกสจะมารีวิวชุดเครื่องครัว นี่ค่ะ ชุดเครื่องครัวแบบเต็มรูปแบบเลย ว้าว นี่ตื่นมาต้องทำกับข้าวใช่ไหมคะ มาดูชุดเครื่องครัวของน้องออเกสกัน มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มีซอสมะเขือเทศ นี่มีนมด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ ขนมใช่ไหมคะ
ขนมค่ะ
ขนมค่ะ มีทัพพี นี่มีทัพพี มีทัพพี มีหม้อ มีกระทะ แล้วก็มีที่ล้างผักด้วยนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย กาน้ำ อันนี้คือกาน้ำร้อนนะคะน้องออเกสกำลังจะนึ่งซาลาเปานะคะทุกคน ตอนนี้เราหิวข้าวมากเลย ออเกสก็จะนึ่งซาลาเปาแล้ว เอาซาลาเปาใส่หม้อกันเถอะค่ะ ซาลาเปาใส่ในหม้อนะคะ ออเกสกำลังเอาซาลาเปาใส่ในหม้อแล้วนะคะ ใส่หมั่นโถลงไปด้วย นี่ซาลาเปาของเรา แล้วเราก็จะปิดฝากันนะคะ เรารอซาลาเปาให้มันสุก ตอนนี้เราก็จะเปิดแก๊สกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บติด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  ออเกสเปิดแก๊สแล้วค่ะ โอ้ ซาลาเปาของเรากลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวออเกสจะเอาซาลาเปามาใส่จานนะคะ เอาซาลาเปาใส่จานเลยค่ะ ซาลาเปาสุกแล้วเอาใส่จานแล้ว โอ้โห โอ้โห ซาลาเปาของเราสุกแล้ว ต่อไปเราก็จะมาล้างผักผลไม้กัน มาล้างผักกันเถอะ เราก็จะมาล้างผักกันนะคะ ล้างผักเก็บใส่ในตะกร้ากัน ล้างผักล้างผักล้างให้สะอาดเลย โอ้โห มีองุ่นด้วย อุ้ยไม่ใช่ มะเขือม่วง โอ้โห ล้างผักใส่แชมพูด้วย โอ้โห ว้าว สตรอเบอรี่สะอาดแล้วค่ะ นี่ ตอนนี้เราก็ได้ผักผลไม้แล้ว ว้าว มีทั้งซาลาเปา มีทั้งผักผลไม้เลย ต่อไปนะอาเกตก็จะย่างปลานะคะ เราก็จะเอาปลาใส่ในตู้อบกัน ใส่ปลาลงไป ฟึบ ปิดฝาตู้อบด้วย กดตรงไหนเอากดตรง เดี๋ยวต่อไปแม่ครัวก็จะหั่นผักนะคะ โอ้อันนี้จะทำผัดผักรวมหรือเปล่าคะแม่ครัว ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ค่ะ ทำผัดผักรวมนะคะโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเมลอน
ไม่ร่อย
โอ้ใส่บรอกโคลีด้วยนะคะ
แล้วใส่กับอบี้
ใส่บรอกโคลีด้วย นี่บรอกโคลีเราโอ้โหใหญ่มากเลย
ไม่ได้
ฮะ อันนี้อะไรเอ่ยโอ้มีพริกหยวกด้วยเหรอคะ โอ้โห มีพริกหยวกด้วย แม่ครัวเตรียมอาหารเยอะเลยสำหรับงานเลี้ยงคืนนี้ เอ๊ะงานเลี้ยงคืนนี้จะเลี้ยงใครนะ เลี้ยงเพื่อน
โอบี้
บรอกโคลีไป หนูก็จะปิ้งขนมปัง ว้าว ตอนนี้เราก็ได้ขนมปังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติ้ง ขนมปังออกมาแล้วใส่จานกันเถอะ ว้าว มีทั้งขนมปังมีทั้งซาลาเปาเลยเราเหลืออีกอย่างหนึ่งรู้ไหมคะว่าคืออะไร
น้องชาค่ะ
น้ำชาเราอยู่ไหนนะกัน
แล้วกดมือ
ตั้งน้ำชากัน ฟึบ
น้องชาแล้ว
น้ำชาร้อนแล้วโอ้โหต้องเป่าอย่างนั้นด้วยเหรอคะ ว้าวพร้อมเสิร์ฟไหนดูซิ เอา ตอนนี้ชุดอาหารเช้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เพื่อนๆอยากกินไหมคะ มากินอาหารเช้ากันเถอะ มากินกันเถอะค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Yummy.
เอากินปลาด้วยโอ้โห เอากินผลไม้ด้วย
Bye.
อร่อย เอาเกตขอตัวกินก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเกตขอตัวไปก่อนฝากกดติดตามช่อง August Augrast TV ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ